สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้เมนูแซ่บๆพี่น้องมาฝาก ได้ส้มหมูพี่น้อง ส้มหมู ส้มอิหยังเบิ่ง เนื้อส้มนะพี่น้องเด้อ สั่งมาจาก ตต. เขาว่า ตต. วัยรุ่น ภาษาวัยรุ่นเขาว่า ตต. เนาะ อ่ะ นี่
ส้มหนังหมู
อิหยังก็ ยายกระดอ ส้มยายกระดอ ส้มหนังหมูพี่น้อง ส้มหนังหมูยายกระดอ โอ้ นี่นะพี่น้องเนาะ ลองสั่งมาซิมกินพี่น้อง ลองดูพี่น้อง มันนี่ก็ส้มหนังหมูกันพี่น้อง อันหมู่เพื่อนเพิ่นกลับไปยามบ้าน อยู่ทั้งกาฬสินธุ์หรือว่าขอนแก่น เพิ่นไปสองบ้านติ <laughs> เพิ่นเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหม่ำ มีหม่ำเพิ่นเอามาฝากพี่น้องเบิ่ง ผ่าให้เบิ่งก่อนนะ ผ่าหม่ำให้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ผ่าทางนี้เลย เอาเนาะ นี่ โอ้ หมู่เพิ่นเอามาฝากอ่ะ มาจากกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มาจากกาฬสินธุ์ อ่ะ จากกาฬสินธุ์ ฝากขอบมุกขอบใจเด้อ ที่เอามาฝากมาต้อนเนาะ ทั้งป๋าบอมเพิ่นเอามาฝาก มา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมื้อนี้ เว้าไปหลายมันยาวมันเยิด เปิดพุ่มไม้มันสิพ้อของแซ่บพี่น้อง มา ล้างคอจะได้แค่น้อยเนี่ย ของแซ่บ ยังเป็นหน่วยเลยตัวนี้ ยังเป็นหน่วยเลย เอา หม่ำพี่น้อง หม่ำ ล้างคอก่อน คอจักบาท อ่ะ ของแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ
ของแซ่บ
ของแซ่บจากภาคอีสานเฮา มื้อนี้มาในแนวหยังวะ เอิ้นใส่เสีย <laughs> อ่ะ มาในแนวอันอีสานอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ล้างคอหน่อยหนึ่ง ส้มเนาะพี่น้องเด้อ ส้มแม่กระดอ โอ้ ยายกระดอ ส้มยายกระดอนี่แหละ แล้วก็หม่ำ เพื่อนนำมาฝาก เพิ่นกลับบ้านเนี่ย กาฬสินธุ์ อ๋อ มันเข้ากล้องก็ได้ อ่ะ เข้าติ๊บเก่าพี่น้อง หม่ำเลย บ่ให้เสียเวลาพี่น้อง มา เจียงนำกันเลยพี่น้อง ข้าวเลยพี่น้องเด้อ ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลง โอ้ นี่ ส้มผักพี่น้อง เอามาฝากส้มผัก ข้าวแลงกันพี่น้องเนาะ นี่ จักบาทก่อน กระเทียมตุ้ย เบิ่งลองตัวนี้ก่อน ต้องผ่าเอา ลอง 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 หม่ำ หม่ำจุกมุก <laughs> หม่ำจุกมุก <laughs> นะ ให้ออกมา อ่ะ ยอดพี่น้อง มากันกันเด้อ นั่งอีกเป็นหน่วยพี่น้อง เป็นตาแซ่บ แซ่บ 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 ส้มหนังหมู มา เข้ากันเด้อ กินนำแน่ มา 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 กำลังบ่ายเด้อตอนนี้ ส้มผักพี่น้อง ส้มผักมาจากกาฬสินธุ์หรือว่าขอนแก่น เพิ่นสิไปทั้งสองบ้านน่ะติ <laughs> แซ่บ ส้มผักนี่ ใส่หนังงัวบ่ ออกหวานๆ ตัวนี้แซ่บ กินนำแน่ กินนำแน่อ้าย มา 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 กินคำใหญ่หลาย ฮ่าฮ่า คำบ่ใหญ่ดอก กินข้าวบ่แซ่บช่วงนี้ กินผักเยอะๆ เนาะ ครับ เขือกรอบดีเนาะ มันมีมาแบบผู้ไทย ผู้ไทย ส้มผักเนาะ มา ยำไปเลย เนาะ ห่อบักใหญ่พี่น้อง อันนี้ แซ่บผักอันนี้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี สวัสดีครับผม สบายดีเบิดสุผู้สุคน บ่ฮู้นะว่าเพิ่นเฮ็ดวิธีใด ส้มผักเพิ่นนี่ ออกหวานๆ บ่มีคำว่าเปรี้ยว หวาน ตัวขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สัญญาณจะบ่ดี มา ใส่ละพริกเฮา เบิดแล้วบ่ แถมพริกเข้าไป สวัสดีครับ หม่ำ หม่ำ แซ่บหลาย พัดลมพัดเข้าแห้งเบิดพี่น้อง กินข้าวแลงครับพี่น้อง <laughs> แลงเฮาเช้าเขาเนาะ เขาละตื่นเช้า แต่ว่าเฮานี่แลงเลยเฮา เอา บ่ว่ากัน แถมกระเทียมพร้อม เห็นบ่เนี่ย ชื่อว่าส้มหนังหมูยายกระดอ ยายกระดอ อันนี้นี่เพิ่นเอามาฝากพี่น้อง เพื่อนมันกลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่ มื้อนี้ยังมาฝาก เพิ่นก็ได้ส้ม เอ้ย ได้ทั้งส้มได้ทั้งหม่ำมาฝาก หลายอย่าง กลับบ้าน นอนกันเบิดแล้วบ่ หมดแล้วบ่พริก พริกหยอก แตงกวา อันที่จริงแล้วมันจะบ่เคยกินจักเทื่อดอกหม่ำนี่ บอกซื่อ เนี่ย ครั้งแรกอะ เสื้องามแท้หมอ <laughs> สวัสดีครับ งามบ่ <laughs> มื้อนี้มาแบบผู้ไทยเด้อมื้อนี้ ได้อาหารอีสาน แถมอาหารอีสานบ้านเฮา ส้มแล้วก็หม่ำ ส้ม เอามาฝากจาก หมู่พวกเอามาฝากจากกาฬสินธุ์ หรือว่าจากกาฬสินธุ์ จากขอนแก่นเลยเนาะ เพิ่นไปสองบ้านน่ะติ สองจังหวัด <laughs> แต่ก็แซ่บเลยล่ะ ฮะ นะ ผักจากธรรมชาติ แซ่บๆ สุดยอดเลย ขอบคุณนะครับเด้อ ชมเสื้อว่างาม <laughs> มา บ่อยู่หม่องใดแจใดก็บ่ลืมอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อาหารบ้านเฮามันแซ่บๆ อาหารลาว อาหารอีสานนี่แซ่บ แซ่บคัก นะ สบายดี สบายดี เด้อพี่น้องเด้อ กดไก่ซอยเพิ่นแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> ยายกระดอ ส้มหนังหมูยายกระดอ สนใจเชิญหาเพิ่นได้เด้อ แชร์ให้แล้วเด้อหมอ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่เด่น ขอบคุณครับผม สั่งในต่อ แซ่บแซ่บ แซ่บครับป๋า เอา มา ลุยกันเลย จัดไปพี่น้อง เอา จวด ผู้ไหวเนาะ ปากเซ่เด้อ <laughs> FC ปากเซ่เขาว่า โอ้ สบายดี สบายดี <coughs> ปากเซ่คือนอนเดิกแท้ <laughs> นึกตื่นหรือบ่ สบายดี สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกคนเด้อ ที่เข้ามานำหลัง ไอ้วันนี้สิเอาเผ็ดเผ็ดได้นี่ <laughs> พักอะไรบ้าง พักกันพี่น้อง พักกันเลย นี่ ผักสลัด กินได้หลาย กินข้าวแล้วสะตุ้ย ป๋าจอยถอนนะบ่เนาะ ถอนนะบ่ป๋า หม่ำ แซ่บ ถอน ถอนอยู่บ่ เออ ถอน ถอนอยู่ โอ้ <laughs> จัดไปป๋า จัดไป เอาเข้าก่อน เข้า นิดหน่อยเลย สบายดี บุญหลาย แก้วใหญ่ท่า <laughs> ให้ตื่นเช้าแท้ เลือกกินนะผักเนาะ กินผักหลายๆ ลุกนึ่งข้าวไว้ยามนี่ ตื่นเช้าแท้ <laughs> ห่อบักใหญ่เลยนะ ของหมู เอาเลยครับ เดินมา เดินทางไกลคือกันเด้นี่พี่น้อง มาจากกันนาหนองไผ่หมดเลยนี่ <laughs> แป๊บดี <laughs> แป๊บดี สบายดี มันตื่นเช้าแท้ มันนอนติ ปีนี้หนาวกว่าซุปีเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อิ่มบาดนี้ อิ่มแต่บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ กินส่ำกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เอากินส่ำอิ่ม เออ ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เห็นบ่ ยัง เรียกกันยังบ่เบิด พี่น้องบ่เบิด เอา ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาหนัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องยูทูบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องยูทูบบ่าวสันพาสวบ แล้วก็เพจบ่าวสันพาสวบ แล้วก็เฟซบุ๊กลุยทองสุขเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ มักกดไลค์ใส่กดแชร์ บ่มักก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนที่เอาของมาฝากอีกเทื่อนึงเด้อ ฝากขอบอกขอบใจที่ได้กับได้หม่ำแล้วก็ส้มแล้วก็หลายอย่าง แล้วมาฝากเนาะ ได้อิหยังกิน <laughs> ส้มแหนม ส้มแหนม ส้มแหนมหมู ส้มหนังหมู เออ ส้มหนังหมูแล้วก็หม่ำ หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อแล้วก็ส้มผัก ส้มผักนี่แซ่บเด้ สิออกหวานๆ บ่ส้ม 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 หวาน แซ่บอยู่ แซ่บ ฝากขอบมุกขอบใจเด้อ ท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอขอบมุกขอบใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม